วัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็นึ่งปลาดุกครับผม กับจิ้มแจ่วกับทอดไข่ แซ่บๆครับมื้อนี้ กินสองคนแม่ลูกครับผม แต่บ่มีหยังหลายครับผม กับข้าวมื้อนี้ นี่ครับปลาดุก เฮาย่างแซ่บๆครับผม นี่แหละครับ กินนำคุณแม่บุญโฮมเหมือนเดิมครับผม
แมวก็บ่โพด เด็กก็บ่เฮ็ด
นี่ครับ โอ้ย ดุกเฮา แซ่บอีหลี สิบอกให้ มีฮอดใบยอ นี่ครับผม นานาผักครับผม นี่ครับ ผักอีตู่ครับผม ผักอีตู่ครับ อันนี้เป็นปลาดุกครับผม โตบักใหญ่เลย แซ่บๆครับ นี่ น้ำจิ้มพริกผงครับผม หอมข่าตะไคร้ กินข้าวกับแม่สองคนมื้อนี้ครับผม นึ่งปลาดุก
หม้อเขา ห่วย
นี่กินปลา กินปลา ปลาดุก ปลาดุก กินปลาดุก นะ บ่ได้ บ่ได้ กำลังแซ่บ
ได้บ่พูด อย่างนั้น ปล่อย ปล่อย ปล่อยเฮ็ด
นะ เฮ็ดจั่งใดกำลังแซ่บเนาะ รู้จักบ่
เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจเบิดเลย
พ่อแม่น้อง พ่อมันเนี่ย ไป สอง เอา
นี่ หนี หนี หนี